วันนี้วันพฤหัสค่ะ วันที่เก้าพฤษภาคม เป็นวันหยุดของที่นี่ค่ะ เป็นวันสำคัญทางศาสนา <coughs> คือวันนี้ก็คือพระเยซูขึ้นบนฟ้าขึ้นบนสวรรค์นะคะ หลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ดูนะคะ บอกว่าจะมีแดดอะไรเงี้ย เอาเข้าจริงๆแล้วก็ มัวๆค่ะ แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ก็ขี้เกียจไปสวนค่ะ ดูกุหลาบที่ระเบียงบ้านดีกว่า กุหลาบสุขภาพดีค่ะ สังเกตไหมคะ ใบมันคลับเลย ช่วงหน้าหนาวก็ใช้ผ้ามาห่อกระถางนะคะ ให้ความอบอุ่น ตอนนี้เขาก็ ตัวสวยค่ะ ก็เพิ่มดินกุหลาบให้เขาข้างบนค่ะ เติมดินเข้าไปแล้วก็เติมปุ๋ยกุหลาบโดยเฉพาะค่ะ ให้เขาเห็นไหมคะ ใบสวยใบแบบสุขภาพดีเลยค่ะ ไม่มีแมลง ไม่มีเพลี้ย ใบเลื่อม ใบมันเชียว กำลังเริ่มออกดอกด้วยค่ะ เนี่ยตามความตั้งใจคืออยากให้มันเลื้อยขึ้น ข้างบนระเบียงค่ะ เวลานั่งระเบียงเนี่ยจะได้สวยๆ จะได้นั่งชื่นชมกุหลาบ เห็นไหมคะ ใบสวยเนี่ย ดอกกำลังออกเลยค่ะ ดอกใหญ่มากๆ ปีที่แล้วก็ออกค่ะ นี่เห็นไหมตัวอย่างดอกก็เก็บเอาไว้ ดอกแบบนี้เลยค่ะ ดอกใหญ่ดอกหอม ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะ ระเบียงด้านต้นด้านเช้าด้านตะวันออกค่ะ เมื่อกี้ระเบียงด้านตะวันตก ตรงนี้ตะวันออกก็อีกพันหนึ่งค่ะ อันนี้ก็สวย สวยเหมือนกันค่ะ ด้านนี้ลมจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะนิ่งกว่าอีกด้านหนึ่ง จะนิ่งกว่าด้านทางตะวันตก เห็นไหมคะ ใบเลื่อมสวย สุขภาพดีค่ะ เห็นใบสวยนี่ก็ มันแหว่งๆหน่อยไม่รู้โดนนกกัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ ดอกจูมๆกำลัง แข่งกันออกค่ะ ตรงข้างล่างนั้นก็จำได้ไหมคะ เคย หว่านเมล็ด โรยเมล็ดผักชีจีนค่ะ ที่เป็นถั่วงอกแล้วนะคะ หว่านไว้ข้างล่าง ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นกระถางแขวนค่ะ ยังไม่ได้ลงอะไรก็เป็นสลัดเก่าที่เกิดขึ้นขึ้นเองค่ะ ก็เลยปล่อย จะหาดอกไม้สวยๆมาปลูกอยู่ นี่ไงคะ นี่คือบานแล้วค่ะ วันที่โรยเมล็ดเมล็ดผักชี ยังไม่บานเลย นี่ข้างล่างก็เป็นสมุนไพรฝรั่งนะคะ หอมฉุนเชียว นี่ต้นหอมเรา ต้นใบหอมนี่โรยผักชี เมล็ดผักชีกำลัง โผล่จากดินเลยค่ะ เขียว ดอกไม้เห็นไหมปลูกประดับ มีทั้งไม้ดอกและไม้แดกใช่ไหมคะ <laughs> ไม้ดอกและไม้กินนะคะ กำลังบาน ถ้าแดดออกเยอะๆเนี่ย ก็จะบานสวยบานเยอะเลยนี่ เริ่มจะบานแล้ว วันที่โรยเมล็ดผักชียังจุ่มๆเลย สองวันเองบานละ สวยสดชื่นค่ะ ทำระเบียงบ้านให้สวย นี่ก็สลัดค่ะ ยังไงที่เราวางเมล็ดไว้ วางเมล็ดผักชี ใกล้ๆกับ ผักกาดหินหรือเปล่าที่กลิ่นฉุนๆนะคะ นี่กำลังแซมกันขึ้นมา ที่เป็นกอๆนี่ก็ผักชีลาวค่ะ ชีลาวโรยไว้ ในกระถางนี้ก็สารพัดผักเหมือนกันนะคะ เป็นสลัด สลัดสองต้น แล้วก็ มีผักกาดหินที่มันแบบจากปีที่แล้วเม็ดมันรอดมา มันก็ค่อยๆโต นี่ก็เป็นผักชีลาวค่ะ ผักชีละมันไม่ค่อย จะโตเท่าไหร่ เพราะว่าแดดไม่ค่อยมี แดดไม่ค่อยส่องถึง นี่ก็ผักชีลาว ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆ คงจะโตให้กินนะคะ ถ้าเราดูแลรักษาบางที เรา <coughs> มาดูทุกวันเงี้ย มันก็เหมือนจะช้าใช่ไหม ทำเป็นลืมๆมั่ง นานๆมาดูทีเงี้ย บางทีมันก็ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้เราได้นี่ค่ะ นี่ก็คือระเบียงนี่เป็นเหมือนใบตำลึงเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ตำลึง เป็นไม้ประดับค่ะ ไม้ประดับนี่ไงระเบียงเรา ระเบียงด้านตะวันออกค่ะ ฝั่งห้องนอนลูกชาย แล้วก็ปลูกผักสลัด ผักกาดหิน ผักแป้นค่ะ เขาเรียกกุยช่ายหรือขึ้นช่ายนะ อันนี้ที่เหมือนผักก็ผักแป้นน่าละค่ะ ที่เราเอาไปใส่ผัดไทยนะคะ หรือจะทำเป็นส้มผักก็ได้ แต่มันไม่เยอะค่ะ ก็ใช้ใส่ผัดไทยได้ เวลาเราผัดไทยเราก็มี เราก็ไม่ตัดสดๆเลยจากที่นี่ นี่ก็เป็นสลัดหมดเลยค่ะ ปลูกทิ้งๆไว้ค่ะ บางทีมันก็ มันก็ช่วยเราได้เวลาในตู้เย็นเราไม่มีผักใช่ไหม คิดอะไรไม่ออกเราก็มาหาเก็บที่ระเบียงนี่แหละค่ะ ทำระเบียงให้ น่านั่ง ปูพื้นใหม่ค่ะ เป็น เป็นไม้ เราเพิ่งซื้อมาเราเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าอันที่เดิมก็สิบปีแล้วค่ะ มันผุพังเราก็เลย ซื้อไม้ใหม่มา มาปูค่ะ ตอนมันช่วงลด ลดราคาพอดี นี่เป็นภาพเก่าวันที่ วันที่ลงเมล็ด เมล็ดงอก ผักชีจีนนะคะ นี่ เดี๋ยวผักผักสลัดกินแล้วเราก็จะหา พวกดอกค่ะ ดอกไม้มาปลูกสวยๆหน่อย อันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ แต่ จะเป็นไปทางสีเขียวเยอะ จะไม่ค่อยมีสีสันดอกไม้เท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้จะปลูกผักได้ผลนะคะ ลมไม่ค่อย ลมไม่ค่อยแรงเหมือนฝั่งตะวันตกค่ะ แค่นี้ได้ชื่นได้ชมก็สุขใจแล้วค่ะ มีนิดๆหน่อยๆ แต่ก็พยายามให้ไม่ให้รกค่ะ ทำให้ระเบียงสะอาดน่านั่ง ตรงนี้ก็เป็นต้นยี่โถค่ะ จะเอาออกเพราะว่า หน้าหนาวปีที่แล้วมัน มันหน้าร้อนมันมีดอกใช่ไหม หน้าหนาวมันก็ มันก็สู้หนาวไม่ไหว ทีนี้พอมาถึงฤดูนี้มันก็เป็นเหมือนใบไม่ไหม้ค่ะ คงต้องเอาออก ทำ บ้านให้น่าอยู่ค่ะ ไม่ได้ไปไหน วันหยุด เราก็พักผ่อนอยู่ที่บ้าน ดูแล ผักต้นไม้ พรวนดินเพลินๆค่ะ นี่คือเศร้าใจกับ กะเพราค่ะ มีทั้งกับกะเพรา แดง กะเพราเขียวใช่ไหมคะ เป็นปลูกใส่รังไข่ค่ะ เพราะใส่รังไข่แรกๆมันก็ขึ้น เยอะเลยค่ะ เหมือนที่เห็นน่ะ แล้วมันค่อยๆยุบลงค่ะ ช่องไข่เห็นไหมคะ เนี่ยช่องไข่ มันก็ตาย มันค่อย มันแห้งของมันไปเองค่ะ ค่อยๆยุบ ค่อยๆแห้งก็ไม่รู้นะคะ คือก็ดูแลดีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนี่ย เห็นไหม มันก็ค่อยแห้งยุบแล้วก็ หมดไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะ ได้แยก กระถาง ได้หรือเปล่า เพราะว่ามัน ยุบ ยุบแล้วก็ตายอย่างเงี้ย หดหู่ค่ะ ปลูกยากมากเลยกะเพรา ลงตอนแรกๆเรางอกใช่ไหม มันก็ ขึ้นเยอะค่ะ ขึ้นทุกเม็ดเลย แล้วก็มีความหวังใช่ไหม ประคบประงม ว่าจะ ให้มันได้เยอะๆ แล้วก็จะไปลงในกระถางถนอมปลูกอะไรเงี้ย แต่ดูแล้ว เนี่ยค่ะ มัน มันก็เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ ตายไปเลยอย่างเงี้ย เศร้าค่ะ เห็นแล้ว แต่ก็จะลองดูแลอันที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ก็เปิดพลาสติกแล้วก็ไว้ใกล้หน้าต่างแบบนี้แหละค่ะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ก็ เงียบเหงา แต่ตรงนี้ก็พอชื่นใจอยู่ผักบุ้งแล้วก็ผักกระถินค่ะ ผักกระถินงอกดี สมบูรณ์แข็งแรง นี่น่าจะไม่มีปัญหา เดี๋ยวไปแยกลงกระถางไว้ค่ะ ตรงนี้ก็แตงโมเหลือแค่นี้เอง สี่ต้น จากที่เม็ดเกือบยี่สิบเมล็ดนะคะ ไม่รู้จะรอดได้หรือเปล่า เพราะว่าแสงน้อย แล้วเขาจะ ยืดยืดเยอะแล้วก็ค่อยๆแห้งไปตายไปเหมือนกันค่ะ แต่พริกหยวก พริกขี้หนูสวนนี่ก็ใช้ได้แต่มันโตช้าค่ะ อยากจะแยก อยากจะแยกกระถางแล้วค่ะ แต่เห็นมันเล็กอยู่ อันนี้ก็พริกหยวกค่ะ พริกหยวกที่ กินแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ นี่ก็เป็นแตงโมค่ะ เมื่อก่อนนี่ สามสี่ เม็ดในกระถางเดียว ตอนนี้ก็ เหลือหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้จะรอดอีกหรือเปล่า ส่วนนี้ก็คือเบี้ย เม็ด เม็ดแมงลักค่ะ ก็คล้ายๆกับกะเพราแต่รู้สึกว่าเขาจะแข็งแรงกว่า เขาจะรอดเยอะเห็นไหมคะ แต่ละช่องเนี่ยเขาจะ ดูแข็งแรงก็รอลุ้นค่ะ ปีนี้ก็คงจะได้ซื้อจากร้านขายผักที่เขาเพาะไว้ต้นแข็งแรงก็ต้องทำใจค่ะ เพราะว่าเราเพาะเองมัน ไม่ได้ เราก็ต้อง ซื้อค่ะ เพราะว่าจะไปลง สวนอะไรเงี้ยเราไม่มีเบี้ยผักเราก็ต้อง ซื้อค่ะ แต่ยังไงมันก็ถูกกว่าเราไปซื้ออที่เป็นลูกมากิน ถ้าเราปลูกเองเราก็ ประหยัดได้เยอะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ